สวัสดีครับวันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับวันนี้ดีใจนะครับได้มีโอกาสต้อนรับคุณใจแอนอีกหนึ่งครั้งนะครับวันนี้ได้เอารถ ของคุณพ่อนะครับเข้ามาติดฟิล์มV-GARDใสเขียวอีกหนึ่งคันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน นี่นะครับคือ รถ HONDA-City ตัวใหม่นะครับเข้ามาติดฟิล์มV-GARDใสเขียวนะครับรอบคันหน้าเต็มปกป้อง ยู วี สี่ร้อย ยู เอ วัน นะครับได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับปกป้องค่าความร้อนรวมจากแสงอินฟราเรดนะครับได้ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะ ปกป้อง ยู วี สี่ร้อย ยู เอ วัน นะครับได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับนี่คือฟิล์มV-GARDใสเขียวสำหรับคนที่มีอายุหรือวัยรุ่นที่อยากโชว์รถนะครับเห็นไหมครับทะลุไปฝั่งนั้นเลยนะฮะแล้วก็ บานหลังก็ใสเขียวนะครับดูนะครับนะฮะให้ความ สบายตานะครับนะฮะตัดแสง blue light cut แสงซีนอนแสงสปอตไลท์นะครับ ถึงแม้จะเป็นV-GARDใสเขียวนะครับแต่ก็ปกป้อง ยู วี สี่ร้อย ยู เอ วัน นะครับได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับนี่คือฟิล์มนวัตกรรมที่ ใสสวย สบายตานะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะครับ และนี่คือฟิล์มโดยรวมของฟิล์มV-GARDใสเขียวนะครับปกป้อง ยู วี สี่ร้อย ยู เอ วัน นะครับได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับปกป้องค่าความร้อนรวมจากแสงอินฟราเรดนะครับได้ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ปกป้อง ยู วี สี่ร้อย ยู เอ วัน ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือฟิล์มนวัตกรรมที่ สบายตานะครับสำหรับคนที่มีอายุสำหรับทำรถให้คุณพ่อคุณแม่นะครับนี่คุณใจแอนนำรถมาทำให้คุณพ่อคุณแม่นะครับไว้ใช้นะครับไปตลาดนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามเพจร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราเราจะทำคลิปดีๆออกมาให้เป็นความรู้กับท่านลูกค้าและเพื่อนๆนะครับ นะฮะ อย่าลืมฝากกดกระดิ่งใน YouTube ด้วยนะครับสวัสดีครับ